เรามาดูในเรื่องของการบริหารงบประมาณในสถานศึกษานะครับ ก็คือในเรื่องของการบริหารงบประมาณในสถานศึกษาเนี่ยนะฮะ เขาจะใช้ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์นะครับ หรือว่า SPBB นะครับ หรือว่า SPBB ก็คือ Strategic Performance Based Budgeting นะครับ Based Budgeting ก็คือใช้การมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์นะครับ ใช้การมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ โดยมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ด้วยกันนะครับ 5 ประการ 1 ก็คือมุ่งเน้นผลสำเร็จตามเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์นี่ข้อแรกนะครับ มุ่งเน้นผลสำเร็จตามเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ 2. มุ่งเน้นหลักธรรมาภิบาลนะหลักธรรมาภิบาลเราก็รู้นะครับ ก็คือมีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อเนาะนะนิคุณไสยร่วม รับค่าใช่ไหมครับ อันนี้คือเน้นหลักธรรมาภิบาลนะครับ 3. การมอบอำนาจการบริหารจัดการงบประมาณนะก็คือได้รับการกระจายอำนาจ ได้รับการมอบอำนาจมาในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณนะครับ ซึ่งการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความเป็นอิสระ ความคล่องตัวมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้อันที่ 4 คือการเพิ่มขอบเขต การครอบคลุมของงบประมาณ และก็ 5 นะครับ การประมาณการงบประมาณรายจ่ายล่วงหน้าระยะปานกลาง หรือที่เราเรียกว่า MTEP นะ MTEP โดยรายละเอียดขององค์ประกอบในแต่ละประการมีดังนี้ อันดับแรกก็คือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในระดับชาติ ในระดับชาตินั้นเนาะก็เป็นการมุ่งเน้นผลสำเร็จตามเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและก็ประเทศชาติ 2. เป้าหมายในการให้บริการกระทรวง การเป้าหมายการให้บริการกระทรวง ข้อตกลงการบริการสาธารณะ Public Service Agreement PSA อันนี้คือในระดับชาตินะครับ 3. เป้าหมายในการให้บริการของหน่วยงาน ข้อตกลงในการจัดทำผลผลิต Service Delivery Agreement นะครับ SDA ต่อมาเน้นในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลใช่ไหมครับ หลักธรรมาภิบาลเน้นหลักธรรมาภิบาลก็คือ 1. มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละระดับไว้ชัดเจน 2. มีระบบการติดตามประเมินผลและการรายงานผลในการดำเนินงานที่โปร่งใส 3. การมอบอำนาจการบริหารจัดการงบประมาณ 4. การเพิ่มขอบเขตความครอบคลุมของงบประมาณ 5. งบประมาณการประมาณการนะครับการประมาณการงบประมาณรายจ่ายล่วงหน้าในระยะปานกลางนะครับหรือว่า MTEP อันนี้มันก็จะครอบคลุมหลักธรรมาภิบาล หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีคุณธรรม หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ แล้วก็หลักความคุ้มค่านะครับ ส่วนระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานนะครับ ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน หรือว่า Performance Based Budgeting PBB คราวนี้ PBB เนี่ยต่างอะไรกับ SPBB คือมันต่างกันตรงที่ว่า SPBB เนี่ยนะครับก็คือ strategic อันนี้มุ่งเน้นผลงานแบบมีกลยุทธ์นะครับมียุทธศาสตร์ strategic ก็คือมียุทธศาสตร์ ก็คือแต่ว่า PBB เนี่ยคือมุ่งเน้นที่ผลงานเลย ไม่ได้เอายุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์มาเกี่ยวข้องนะมาอยู่นะฮะแต่ว่าเอาที่ผลงานเลยนะครับก็เป็นงบประมาณที่แสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างทรัพยากรที่ใช้กับผลงานที่เกิดขึ้น มีความเชื่อมโยงกันอย่างไรเนี่ยก็คือจะดูที่ความคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดนะครับนอกจากนี้นะครับ PBB ยังเป็นระบบการทำงานที่ผสมผสานระหว่างการวางแผนการจัดทำงบประมาณ การตรวจสอบติดตามทบทวนผลงานนะครับซึ่งหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณหรือทรัพยากรเนี่ยต้องรับผิดชอบผลงานที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผลงานในความหมายของระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆนะครับก็คือผลผลิต output คือผลที่เกิดจากการที่เกิดขึ้นโดยตรงจากกิจกรรมนะครับส่วนผลลัพธ์คือ outcome อันนี้คือผลที่เกิดจากการนำผลผลิตไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าเรามองอีกลักษณะหนึ่งก็คือถ้าผลผลิตก็คือในเชิงของปริมาณนะครับถ้าเราดูในเรื่องของผลลัพธ์จะในเชิงของคุณภาพ เพราะฉะนั้นระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานนะครับจะดูที่ผลผลิตและผลลัพธ์จะดูที่ผลผลิตและผลลัพธ์ ต่อมามาตรฐานการจัดการทางการเงินนะครับ มาตรฐานการจัดการทางการเงินในสถานศึกษานะจะใช้การจัดทำงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานหรือว่า PBB Performance Based Budgeting จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ หรือสถานศึกษานั้นจะต้องมีกลไกนะครับ คือถ้าจะมีประสิทธิภาพเนี่ยสถานศึกษาต้องมีกลไกขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยอาศัยการพัฒนาตามมาตรฐานการจัดการทางการเงินที่เรียกว่า Seven Hurdle นะครับก็คือมาตรฐานทางการเงิน 7 ด้าน หรือว่า Seven Hurdle Seven Hurdle คือมาตรฐานทางการเงิน มาตรฐานการจัดการทางการเงิน 7 ด้าน คือหัวใจของการพัฒนาระบบงบประมาณ แบบมุ่งเน้นผลงานนะครับนี่คือหัวใจของการพัฒนาระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานเลย โดยใช้ Seven Hurdle เนี่ยนะครับประกอบไปด้วย 1. การวางแผนงบประมาณ ข้อแรกเนี่ยจำไว้ดีนะครับก็คือเป็นข้อแรก การวางแผนงบประมาณนะครับหรือว่า budgeting planning เนี่ยครับเริ่มต้นจากการวางแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานจะต้องทำ VM GOT นะครับ VM GOT ก็คือจะต้องมีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจ มีเป้าประสงค์ มีผลผลิตหลัก มีกลยุทธ์ มีโครงสร้างแผนงาน ตัวบ่งชี้ความสำเร็จของผลงานเนี่ยจะต้องมี ซึ่งเราก็ต้องจัดทำทุกปีนะฮะในเรื่องของแผนงานโครงการต่างๆ เพื่อขอใช้งบ แล้วก็ต้องมีการวางแผนงบประมาณระยะปานกลางที่เรียกว่า MTEP เพราะนั้นในตัวมาตรฐานการจัดการทางการเงิน 7 ด้าน ข้อแรกคือการวางแผนงบประมาณ ข้อที่ 2 ก็คือการกำหนดผลผลิตและการคำนวณต้นทุน Output Specification and Costing นะครับในขั้นนี้เป็นการคำนวณต้นทุนในแต่ละผลผลิตที่ได้กำหนดมาแล้วว่าต้นทุนต่อหน่วยการผลิตจะเท่าไหร่ ซึ่งการคิดต้นทุนคิดทั้งทางตรงและต้นทุนทั้งทางอ้อมนะครับนี่คือการคำนวณผลผลิตและการคำนวณต้นทุน 3. การจัดระบบการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งการจัดระบบการจัดซื้อจัดจ้าง Procurement Management เนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาระบบการจัดซื้อจัดจ้าง ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างจัดซื้อจัดจ้างบริหารภาครัฐเนาะพศ2560 ใช่ไหมครับก็คือเนี่ยแหละมีการพัฒนาระบบการจัดซื้อจัดจ้างให้มีประสิทธิภาพนะในการจัดซื้อเน้นความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงินนะเมื่อก่อนก็เน้นแค่ว่าเอาราคาถูกที่สุดให้โรงเรียนได้ใช้ หรือว่าราคาถูกที่สุดในการที่จะจัดซื้อจัดจ้างแต่นี้ไม่ใช่แล้วนะครับแต่นี้จะใช้ในลักษณะของความคุ้มค่านะครับต่อมานะครับด้านที่4เนาะ Seven Hurdle ด้านที่4ด้านที่4คือการบริหารทางการเงินและการควบคุมงบประมาณ Financial Management and Fund Control ก็คือหน่วยงานเนี่ยจำเป็นจะต้องกำหนดรายการหรือโครงการและโครงการทางบัญชี เอกสารหลักฐานต่างๆที่จำเป็นในการปรับระบบบัญชีจากเกณฑ์เงินสดไปสู่ระบบเกณฑ์คงค้าง มีระบบการควบคุมและการเบิกจ่าย และก็บริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพนะครับด้านที่ 4 ต่อไปด้านที่ 5 การรายงานทางการเงินและผลดำเนินงานนะครับ Financial Performance Reporting ในกระบวนการรายงานนี้นะครับต้องมีการกำหนดตัวชี้วัด ตัวดัชนีชี้วัด มีการกำหนดกรอบและโครงสร้างในการประเมิน และก็รายงานผลที่ชัดเจน มีการรายงานทั้งการเงินและผลการดำเนินงานนะครับด้านที่ 6 การบริหารสินทรัพย์ Asset Management หน่วยงานจะต้องมีระบบบริหารสินทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพ แสดงให้เห็นถึงการบริหารสินทรัพย์ที่ถูกต้อง และด้านที่ 7 ด้านการตรวจสอบภายใน Internal Audit นะครับหน่วยงานต้องมีฝ่ายที่รับผิดชอบในการตรวจสอบภายใน ก็จะเห็นว่าตรวจสอบภายในเนี่ยในสำนักงานเขตก็จะขึ้นตรงต่อผอ.เขตเพราะนั้นหน่วยงานต้องมีฝ่ายที่รับผิดชอบในการตรวจสอบภายใน จะต้องมีความเป็นอิสระในการดำเนินงาน มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน ตรวจสอบและเน้นการตรวจสอบทางการเงิน และก็ตรวจสอบผลการดำเนินงานด้วยนะครับ นี่คือ Seven Hurdle นะครับการจัดการทางการเงินมาตรฐานทางการเงิน 7 ด้าน ให้จำข้อแรกไว้ก็คือการวางแผนงบประมาณนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของประเภทของเงินในสถานศึกษานะครับ ประเภทของเงินในสถานศึกษา เงินที่สถานศึกษาได้รับมาเนี่ยนะครับ เงินที่โรงเรียนได้รับมาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. เงินงบประมาณ 2. เงินนอกงบประมาณ และ 3. เงินรายได้แผ่นดิน เงินที่โรงเรียนได้รับมาจะแบ่งเป็น 3 ประเภท เงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้แผ่นดิน เงินงบประมาณหมายถึงอะไร เงินงบประมาณก็หมายถึงเงินที่ส่วนราชการเนี่ยได้รับตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือเบิกจ่ายในลักษณะของรายจ่ายงบกลาง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท พูดง่ายๆว่าเงินงบประมาณเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1 ประเภทรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ และประเภทที่ 2 คือรายจ่ายงบกลางนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ 1 รายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ และ 2 รายจ่ายงบกลางนะครับ คราวนี้เราก็เข้ามาสู่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของแต่ละอันของงบประมาณนะครับ ซึ่งงบประมาณเนี่ยมี2ส่วนใช่ไหมครับ ก็คือ 2 รายจ่ายใช่ไหมครับ รายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ แล้วก็อีกรายจ่ายหนึ่งคือรายจ่ายงบกลางใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของอันที่ 1 รายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะก็ได้แก่ 1. งบบุคลากร 2. งบดำเนินงาน 3. งบลงทุน 4. งบเงินอุดหนุน และ 5. งบรายจ่ายอื่น ก็เป็นสูตรจำว่าบุกดำทุนหนุนอื่นนะครับ เพราะนั้นเราทบทวนตรงนี้นิดหนึ่งเนาะเงินที่โรงเรียนได้รับเงินที่โรงเรียนได้รับมี 3 ประเภทใช่ไหมครับ 1 คือเงินงบประมาณ 2 ก็คือเงินนอกงบประมาณ แล้วก็ 3 คืออะไรครับ รายได้แผ่นดิน คราวนี้ในเงินงบประมาณนะในเงินงบประมาณเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทรายจ่ายใช่ไหมครับประมาณ2ประเภทรายจ่ายก็คือ รายจ่ายส่วนราชการนะแล้วก็รัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับรายจ่ายที่2คือรายจ่ายงบอะไรฮะงบกลางนะรายจ่ายงบกลางคราวนี้เรามาดูก็คือในส่วนของรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจก็แบ่งออกเป็นอะไรครับ5 งบรายจ่ายก็มีบุคลากรดำเนินงาน ลงทุน เงินอุดหนุน แล้วก็เงินอื่นนะครับบุกดำทุนหนุนอื่น มันก็จะไล่มาตามนี้ เงินในโรงเรียนได้รับมี 3 ใช่ไหมครับงบประมาณนอกงบประมาณรายได้แผ่นดิน งบประมาณก็แบ่งออกเป็น 2 รายจ่ายรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจรายจ่ายงบกลางส่วนรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจออกแบ่งออกเป็น5งบ บุกดำทุนหนุนอื่น บุคลากรดำเนินงาน งบลงทุน เงินอุดหนุน แล้วก็งบรายจ่ายอื่นนะครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนของงบบุคลากร งบบุคลากรเป็นรายจ่ายที่กำหนดขึ้น เพื่อการบริหารงานบุคคลของภาครัฐ ก็จะมีที่หลักๆนะเอาที่หลักๆนะที่เกี่ยวข้องที่ออกข้อสอบก็คือจะมีเรื่องของเงินเดือน ค่าจ้างประจำค่าจ้างชั่วคราว ค่าตอบแทนพนักงานราชการเนี่ยนี่ดอกจันไว้นะครับกว่าจะลืมนะครับค่าตอบแทนพนักงานราชการแล้วก็ 5 เงินประจำตำแหน่งและเงินวิทยาฐานะอย่างเงี้ยนี่คืองบบุคลากร ต่อมางบที่ 2 คืองบดำเนินงาน งบดำเนินงานเป็นรายจ่ายที่กำหนดขึ้นเพื่อบริหารงานประจำ4ประเภท ก็คือ 1. ค่าตอบแทน 2. นะครับค่าใช้สอย 3. ค่าวัสดุ 4. ค่าสาธารณูปโภค 4 ค่าค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุ ค่าสาธารณูปโภคตอนนี้ในส่วนของงบดำเนินงาน ค่าที่ 1 คือค่าตอบแทน ค่าตอบแทนเป็นรายจ่ายที่กำหนดขึ้นเพื่อการบริหารงานประจำอย่างค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยค่าวิทยากรมาอบรม ค่ากรรมการต่างๆ ที่โรงเรียนเชิญมาเป็นวิทยากร หรือเชิญมาเป็นกรรมการในการตัดสินเพื่อความเที่ยงธรรม ค่าจ้างนอกเวลา ค่าพาหนะเหมาจ่ายใช่ไหมครับค่าสอนพิเศษในโรงเรียนจะใช้ค่าตอบแทนในการจ่ายนะครับบริหารงานประจำต่อมาใช้สอยก็เป็นรายจ่ายที่กำหนดขึ้นเพื่อการได้มาซึ่งการบริการยกเว้นการบริการที่เป็นสาธารณูปโภคหรือการสื่อสารโทรคมนาคมอันนี้ไม่ได้ใช้สอยนะครับใช้สอยก็จะเป็นงานอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการบริการสาธารณูปโภคและการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับอย่างค่าใช้สอยก็มีอย่างเช่นอันที่1คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการอย่างเงี้ยนะก็ใช้ในค่าใช้สอย 2 ค่าจ้างเหมาบริการนะครับ3ค่าซ่อมแซมบำรุงต่างๆ 4ค่าเช่าอาคารเช่ารถเช่าที่ดินแล้วก็5ค่าประกันสังคมก็คือส่วนนายจ้างนะครับนี่คือค่าใช้สอยนะครับค่าใช้สอยประมาณนี้ต่อมาวัสดุเนี่ยมันจะตรงข้ามกันกับครุภัณฑ์เวลาออกข้อสอบปุ๊บมันจะตรงข้ามกับครุภัณฑ์ใช่ไหมครับเพราะว่าวัสดุมันจะอย่างครุภัณฑ์เนี่ยมันจะอยู่ในงบลงทุนสำหรับค่าวัสดุนะหรือว่าค่าครุภัณฑ์จะมีการจำแนกประเภทรายจ่ายค่าวัสดุครุภัณฑ์ตามหลักจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณนะครับแนวทางในการพิจารณาสิ่งของใดที่จัดว่าเป็นวัสดุหรือเป็นครุภัณฑ์ก็จำแนกได้ดังนี้นะครับถ้าอันไหนที่มันเป็นวัสดุก็คือรายจ่ายที่เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มันไม่คงทนถาวรนะครับหรือตามปกติจะมีอายุการใช้งานเนี่ยไม่ยืนนาน 2. คือสิ้นเปลืองหมดไปเปลี่ยนสภาพในระยะเวลาอันสั้น 3. รายจ่ายเพื่อประกอบดัดแปลงต่อเติมหรือปรับปรุงวัสดุแล้วก็ที่นิดนึงก็คือการจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาต่อหน่วยชุดละไม่เกิน 20,000 คำว่าไม่เกิน 20,000 คือถ้า 20,000 พอดีนะ 20,000 พอดีก็ยังเป็นวัสดุนะครับถ้าเกิน 20,000 คือ 20,000 กับอีก 1 บาทเงี้ยขึ้นไป 30,000 40,000 อะไรก็ว่าไปอันนี้จะเป็นครุภัณฑ์นะครับการจัดหาคอมพิวเตอร์นะครับที่มีราคาต่อหน่วยชุดละไม่เกิน 20,000 การจัดหาสิ่งของที่ใช้มาซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินใช้งานได้ตามปกตินะครับก็คือจะต้องมาซ่อมแซมมาบำรุงเนี่ยที่อยู่ในส่วนของค่าวัสดุนะครับรายจ่ายที่ต้องมาชำระพร้อมกับค่าวัสดุเช่นค่าขนส่งค่าภาษีค่าประกันสังคมค่าติดตั้งส่วนสิ่งของที่เป็นค่าวัสดุแบ่งการพิจารณาออกเป็น3ประเภทก็คือ 1. ดูที่ประเภทของความวัสดุที่คงทนไหม 2. เป็นวัสดุสิ้นเปลืองไหมและ 3. เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบหรืออะไรไหมนะครับส่วนมาดูรายละเอียดของวัสดุนะครับก็ไก่นี่ประเภทวัสดุคงทนก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับก็คือสิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะคงทนตั้งแต่ปกตินะครับมีอายุการใช้งานไม่ยืนนานหรือเมื่อนำมาใช้งานแล้วก็เกิดความชำรุดเสียหายไม่สามารถรับซ่อมแซมให้ใช้งานได้ปกติหรือซ่อมแซมแล้วไม่คุ้มค่าส่วนประเภทวัสดุสิ้นเปลืองก็คือสิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะเมื่อใช้แล้วสิ้นเปลืองและหมดไปแปรสภาพหรือเปลี่ยนสภาพไปในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่คงสภาพเดิมนะครับข้อควายนะครับประเภทวัสดุอุปกรณ์ประกอบแล้วก็อะไหล่ก็สิ่งของที่ใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบกับประกอบหรืออะไหล่นะสำหรับการซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินให้กลับมาที่มีลักษณะเป็นการซ่อมบำรุงปกติหรือซ่อมค่ากลางนะครับอันนี้คือวัสดุเรายังอยู่ใน เรื่องของการดำเนินงานนะครับการดำเนินงานก็ค่าตอบแทนแล้วค่าวัสดุแล้วค่าครุภัณฑ์จะอยู่ที่ลงทุนเนาะต่อมาที่4คือค่าสาธารณูปโภคค่าสาธารณูปโภคเนี่ยเป็นรายจ่ายเพื่อการบริการสาธารณูปโภคการสื่อสารและโทรคมนาคมนะครับก็ได้แก่ค่าไฟฟ้าประปาโทรศัพท์นะบัตรโทรศัพท์บัตรทรัพย์สินอะไรพวกนี้ค่าไปรษณีย์ค่าบริการไปรษณีย์โทรเลขนะค่าเช่าสัญญาณดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีค่าเช่าตู้ไปรษณีย์ค่าธรรมเนียมในการโอนเงินธนาคารนะครับอันนี้จะอยู่ในสาธารณูปโภคนะครับน้ำไฟโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะต่อไปงบลงทุนงบลงทุนก็ประกอบด้วยแค่2ค่านะครับคือค่าครุภัณฑ์กับที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับที่ดินและสิ่งก่อสร้างนี่คือนักลงทุนอันนี้คืองบลงทุนนะครับงบลงทุนส่วนครุภัณฑ์นะครับมันก็จะตรงข้ามกับวัสดุเนาะก็คือมีลักษณะที่มันคงทนถาวรตามปกติจะมีอายุการใช้งานที่ไม่ยืนนานนะครับไม่สิ้นเปลืองหมดไปหรือเปลี่ยนสภาพในระยะเวลาอันสั้นนะครับรายจ่ายเพื่อประกอบดัดแปลงต่อเติมหรือปรับปรุงครุภัณฑ์นะครับจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาต่อหน่วยชุดละเกินกว่า 20,000 บาทนะครับรายจ่ายเพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษาโครงสร้างของครุภัณฑ์ขนาดใหญ่อย่างเช่นเครื่องบินเครื่องจักรยานพาหนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งรวมถึงค่าซ่อมบำรุงปกติและค่าซ่อมกลางด้วยนะครับต่อมาค่าจ้างที่ดินในการจัดหาหรือปรับปรุงครุภัณฑ์แล้วก็รายจ่ายที่ต้องชำระพร้อมกับค่าครุภัณฑ์เช่นค่าขนส่งค่าภาษีค่าประกันภัยและค่าติดตั้งอันนี้คือครุภัณฑ์เพราะนั้นครุภัณฑ์ก็จะตรงข้ามอยู่กับวัสดุส่วนที่ดินและสิ่งก่อสร้างก็คือรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดินสิ่งก่อสร้างรวมทั้งสิ่งต่างๆที่ติดตรึงกับที่หรือสิ่งก่อสร้างดังกล่าวนะครับค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างคือ1รายจ่ายเพื่อจัดหาที่ดินสิ่งก่อสร้าง2ปรับปรุงที่ดินปรับปรุงสิ่งก่อสร้างซึ่งทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น3คือการติดตั้งระบบไฟฟ้าประปารวมทั้งอุปกรณ์นะครับไฟฟ้าประปารวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นการติดตั้งครั้งแรกในอาคารถ้าเป็นการติดตั้งครั้งแรกในอาคารเนี่ยเขาจะเรียกว่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะแต่ถ้ารอบหลังเนี่ยเอามาซ่อมหรือเอามาเติมอันนี้เขาจะเรียกว่าค่าใช้สอยนะที่เรียกว่าค่าใช้สอยทั้งนี้ที่เป็นการดำเนินการพร้อมกันหรือภายหลังการก่อสร้างอาคารรวมถึงการติดตั้งครั้งแรกอันนี้คือเหมือนกันครับการติดตั้งครั้งแรกจะเรียกว่าค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างสถานที่ราชการการจ้างออกแบบการควบคุมงานที่จ่ายให้แก่เอกชนหรือนิติบุคคลนะครับค่าจ้างที่ปรึกษาในการจัดหาหรือปรับปรุงที่ดินหรือสิ่งก่อสร้างรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับที่ดินสิ่งก่อสร้างเช่นการเวนคืนที่ดินค่าชดเชยกรรมสิทธิ์ที่ดินค่าชดเชยผลอาสินอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆที่ดินและสิ่งก่อสร้างเนี่ยให้จำว่าการติดตั้งครั้งแรกกับการติดตั้งในอาคารการติดตั้งครั้งแรกจะเรียกว่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับต่อมาในเรื่องของงบเงินอุดหนุนนะครับงบเงินอุดหนุนนั้นเป็นงบที่จัดสรรให้กับหน่วยงานเพื่อบำรุงช่วยเหลือสนับสนุนงานต่างๆให้บรรลุเป้าหมายนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2ประเภทก็คืองบอุดหนุนทั่วไปกับงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับทั่วไปกับเฉพาะกิจแค่นี้แหละไม่มีอะไรส่วนอันที่5คืองบรายจ่ายอื่นงบรายจ่ายอื่นเป็นงบรายจ่ายที่เข้าข่ายที่ไม่เข้าข่ายใดๆนะครับที่ไม่เข้าข่ายใดๆที่ไม่เข้าข่ายใดๆของงบบุคลากรงบดำเนินงานงบลงทุนหรืองบเงินอุดหนุนก็จะเป็นรายจ่ายอื่นนะครับอย่างเช่น เงินราชการรับเงินจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาวิจัยประเมินผลพัฒนาระบบที่ไม่ใช่เป็นการหาปรับปรุงครุภัณฑ์ที่ดินหรือสิ่งก่อสร้างนะครับ 3 ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราว 4 ค่าใช้จ่ายหน่วยงานอิสระ 5 รายจ่ายเพื่อชำระหนี้เงินกู้แล้วก็6นะครับค่าใช้จ่ายสำหรับกองทุนหรือทุนหมุนเวียนต่างๆนะครับนี่คือทั้งหมดรายจ่ายของส่วนราชการนะครับรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับเพราะนั้นทบทวนเนาะก็คือนะเงินโรงเรียนได้รับอยู่ด้วยกัน3งบงบประมาณนอกงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินงบประมาณก็มีรายจ่ายอยู่ด้วยกัน2รายจ่ายรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจแล้วก็รายจ่ายงบกลางงบรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจและรัฐวิสาหกิจก็มี5งบนะครับ บุคลากรดำเนินงานลงทุนเงินอุดหนุนแล้วก็รายจ่ายอื่นนะครับบุกดำทุนหนุนอื่นส่วนงบบุคลากรก็จ่ายในลักษณะของเงินเดือนค่าจ้างประจำค่าจ้างชั่วคราวค่าตอบแทนพนักงานราชการเงินประจำตำแหน่งนะครับงบดำเนินงานก็ค่าตอบแทนค่าใช้สอยวัสดุสาธารณูปโภคค่าตอบแทนอย่างเช่นค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยค่าวิทยากรอบรมค่ากรรมการต่างๆอยู่ในค่าตอบแทนค่าจ้างนอกเวลาค่าจ้างพาหนะเหมาจ่ายแล้วก็ค่าสอนพิเศษในโรงเรียนนะครับจะเป็นงบอาจจะเป็นงบดำเนินงานค่าตอบแทนนะครับค่าใช้สอยนะครับค่าใช้สอยก็การได้มาซึ่งบริการนะยกเว้นบริการสาธารณูปโภคเป็นการจ่ายในลักษณะของการจ่ายการเดินทางไปราชการจ้างเหมาบริการค่าซ่อมแซมบำรุงค่าอาคารค่าเช่าอาคารค่าเช่ารถค่าเช่าที่ดินค่าประกันสังคมอย่างนี้นะครับส่วนวัสดุก็คือไม่คงทนถาวรสิ้นเปลืองหมดไปถ้าเป็นโปรแกรมก็ไม่เกิน 20,000 บาทส่วนการจัดหาสิ่งของหรือซ่อมแซมบำรุงทรัพย์สินนั้นให้ใช้งานได้ตามปกติก็อยู่ในค่าวัสดุนะครับส่วนค่าสาธารณูปโภคก็ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ลงทุนมีอยู่ด้วยกัน2ค่างบลงทุนก็คือครุภัณฑ์กับที่ดินและสิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์เรารู้แล้วก็คือคงทนถาวรใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของครุภัณฑ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์เกิน 20,000 นะครับ 20,001 บาทขึ้นไปก็จะเรียกว่าครุภัณฑ์แต่วัสดุเนี่ยไม่เกิน 20,000 นะครับนะถ้าเกินจะเป็นครุภัณฑ์ส่วนเงินรายจ่ายเงินอุดหนุนก็มีงบประมาณทั่วไปกับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับส่วนงบประมาณรายจ่ายอื่นก็มีราชการรับค่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาวิจัยประเมินผลพัฒนาการระบบที่ไม่ใช่การพัฒนาหรือปรับปรุงครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับที่ไม่ใช่นะที่ไม่ใช่ 3. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราวนะครับ 4. ค่าใช้จ่ายของหน่วยงานอิสระ 5. รายจ่ายเพื่อชำระหนี้เงินกู้และ 6. ค่าใช้จ่ายสำหรับกองทุนหรือเงินทุนหมุนเวียนต่างๆนะครับคราวนี้เรามาดูรายจ่ายงบกลางนะครับเมื่อกี้รายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจไปแล้วก็มาดูงบกลางงบกลางก็คือเป็นรายจ่ายที่กำหนดขึ้นในลักษณะ 1. เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะครับ 2. เงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างพนักงานของรัฐพนักงาน ราชการนะครับ 3 เงินรายจ่ายเงินเลื่อนเงินเดือนปรับวุฒิข้าราชการนะครับ 4 เงินสำรองชดเชยสมทบข้าราชการ 5 เงินสมทบลูกจ้างประจำ 6 นะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสำหรับข้าราชการครูและลูกจ้างพนักงานของรัฐ 7 ค่าใช้จ่ายในการเสด็จพระราชดำเนินหรือต้อนรับประมุขต่างๆ 8 ค่าใช้จ่ายในการรักษาความมั่นคงของชาติ 9 ค่าใช้จ่ายในการจ่ายให้กับราชการลับในการรักษาความมั่นคงของชาติค่าใช้จ่ายในโครงการพระราชดำรินะและ 11 เงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินนะครับหรือว่าจำเป็นนะฮะพูดไปแล้วเนาะเงินที่สถานศึกษาได้รับแบ่งออกเป็น3ประเภทเนาะก็คืองบประมาณนอกงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินเงินงบประมาณเราพูดไปแล้วมี2รายจ่ายใช่ไหมครับก็คือรายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจแล้วก็รายจ่ายงบกลางนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูงบเงินนอกงบประมาณนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรับเงินการได้เงินมาจากโรงเรียนมาถึงโรงเรียนนะครับก็คืองบเงินนอกงบประมาณเงินนอกงบประมาณเนี่ยเงินนอกงบประมาณเป็นเงินที่กฎหมายกำหนดไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินยกเว้นเงินอุดหนุนทั่วไปเหลือจ่าย2ปีงบประมาณก็มี8ประเภทนะครับอันนี้เงินที่กฎหมายกำหนดว่าไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินนะครับถ้าจะมีการยกเว้นก็ยกเว้นเงินอุดหนุนทั่วไปเหลือจ่ายเกิน2ปีงบประมาณนะครับมี8ประเภทประเภทที่1คือเงินอุดหนุนทั่วไป2ประเภทเงินรายได้สถานศึกษา3เงินบริจาค4เงินภาษีหน้าที่จ่าย5เงินลูกเสือ6เงินเนตรนารี7เงินยุวกาชาด8เงินประกันสัญญานี่มี8ประเภทนี่คือเงินนอกงบประมาณนะครับส่วนเงินอุดหนุนทั่วไปของเงินนอกงบประมาณก็เป็นเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปรายการที่สำคัญต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนก็ได้แก่1ก็คือเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ให้อะไรมั่งล่ะให้รายหัวเนาะ2เงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนแล้วก็3คือหนังสือและอุปกรณ์การเรียน4ค่าเสื้อผ้าและวัสดุเครื่องแต่งกายให้กับนักเรียน5ค่าอาหารกลางวัน6ค่าพาหนะในการเดินทางตอนนี้เมื่อกี้เงินอุดหนุนใช่ไหมครับเงินอุดหนุนแล้วเงินอุดหนุนทั่วไปแล้วก็มาอันที่2คือเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันนักเรียน3เงินอุดหนุนค่าอาหารนักเรียนไปกลับแล้วก็4นะครับเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนก็คือจะได้เครื่องแต่งกายนักเรียนเครื่องใช้ส่วนตัวนักเรียนนะครับส่วนเงินบริจาคเป็นเงินนอกงบประมาณผู้ที่มอบให้กับโรงเรียนนะครับเพื่อใช้ในการบริหารจัดการหรือพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาหรือตามวัตถุประสงค์ของผู้บริหารมีอยู่ด้วยกัน2ประเภท1คือเงินบริจาคแบบไม่มีวัตถุประสงค์นะครับ2คือเงินบริจาคที่มีแบบวัตถุประสงค์นี่คือเงินบริจาคเพราะฉะนั้นเงินบริจาคจะมีด้วยกัน2แบบนะครับไม่มีวัตถุประสงค์กับมีวัตถุประสงค์ส่วนสถานศึกษาที่จะต้องออกใบเสร็จอนุโมทนาบัตรให้กับผู้บริจาคลงนามในใบอนุโมทนาบัตรนะครับถ้าตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับออกใบอนุโมทนาบัตรตั้งแต่5ล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่ถึง10ล้านบาทอันนี้เลขากบทนะครับไม่ถึง5ล้านนะก็คือผอ.เขตหรือผอ.โรงเรียนแล้วแต่กรณีแต่ถ้าบริจาค1ล้านบาทขึ้นไปต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับต่อมาครับเงินประกันสัญญาก็เป็นเงินนอกงบประมาณซึ่งเป็นเงินที่สถานศึกษานั้นเรียกเก็บจากผู้ที่รับจ้างตามระเบียบของว่าด้วยพัสดุปี35ซึ่งฉบับปรับปรุงที่มีวงเงินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป ในอัตรา5% ของวงเงินในสัญญาพูดง่ายๆว่าถ้ามีการจ้าง 100,000 บาทไปเนี่ยจะต้องมีเงินประกันสัญญาเนี่ย5% ของวงเงินนะครับเป็นเงินสดก็ได้เป็นเช็คที่ธนาคารสั่งจ่ายก็ได้นะครับแต่จะต้องมีการลงนามยื่นทำสัญญาเนี่ยไม่เกิน3วันนะครับหนังสือค้ำประกันกับธนาคารนะครับพันธบัตรรัฐบาลก็ได้สถานศึกษาออกใบเสร็จรับเงินและนำไปฝากที่สำนักงานเขตทำเป็นหนังสือพร้อมสมุดคู่ฝากพ้นกำหนดสัญญาแล้วก็ต้องคืนคู่สัญญาโดยเร็วอย่างช้าไม่เกิน15วันพูดง่ายๆว่าเงินประกันสัญญาก็คือถ้าเขาทำเสร็จเรียบร้อยมอบพัสดุมอบอะไรเรียบร้อยแล้วเขาทำตรงตามสัญญาเรียบร้อยแล้วก็เอาเงินคืนให้เขาเอาที่เขาประกันไว้เนี่ยประกันสัญญาไว้เนี่ยคืนให้เขาจะเป็นเงินสดจะเป็นเช็คจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คืนให้เขาภายใน15วันนะครับส่วนเงินรายได้สถานศึกษาก็เป็นเงินนอกงบประมาณอันนี้ก็จะหมายถึงบรรดารายได้นะที่สถานศึกษารับมานะครับเช่นรายได้จากการขายอาหารรายได้จากการให้เช่าอาคารสถานที่อย่างนี้เนาะ2เงินผลประโยชน์ที่เกิดจากราชพัสดุคืออาจจะเป็นที่ดินเป็นที่อะไรก็แล้วแต่แล้วให้เอกชนเช่าให้ผู้ที่มาทำประโยชน์โดยการเช่าโดยการให้เงินตอบแทนเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นรายได้สถานศึกษานะครับ3เงินเบี้ยปรับที่เกิดจากการผิดสัญญาลาศึกษาต่อไปศึกษาแล้วไม่จบไม่ผ่านอะไรเงี้ยเนาะไม่ไปศึกษาต่อแล้วผิดสัญญาเนี่ยการลาศึกษาต่ออันนี้ก็มาเป็นเงินรายได้สถานศึกษานะครับ4เบี้ยปรับที่เกิดจากการผิดสัญญาการซื้อทรัพย์หรือจ้างทำของอันนี้ก็มีการทำสัญญาในการซื้อทรัพย์สินจ้างทำของอะไรแล้วแต่ว่าผิดสัญญานะครับไม่ตรงตามที่ดำเนินการนะครับก็ให้ยึดเงินตรงนี้ไปนะครับเป็นรายได้สถานศึกษานะครับอันที่5คือเงินที่มีผู้มอบให้เงินที่มีผู้มอบให้เนี่ยมี2ประเภทคือระบุวัตถุประสงค์กับระบุวัตถุประสงค์นะครับ6เงินหรือผลประโยชน์อื่นที่สถานศึกษารับไว้เป็นกรรมสิทธิ์แต่ไม่รวมถึงงบประมาณรายจ่ายนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเป็นเงินต่างหากนะฮะ7ค่าขายแบบรูปรายการอย่างเช่นอาจจะมีการก่อสร้างอาคารแล้วมันต้องมีการขายรูปแบบอาคารนี่แหละแล้วก็ขายแบบไปเพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยผู้รับจ้างเนี่ยนะครับไปคำนวณในการที่จะมาเสนอราคาในการสร้างตึกหรือในการจะซื้อจะจ้างสร้างตึกตรงนี้ซึ่งการขายรูปแบบรายการเนี่ยเราก็กำหนดขายว่าเป็นกี่บาทกี่เงินกี่สตางค์ก็ว่าไปนะครับเงินนั้นก็จะเป็นรายได้สถานศึกษานะครับ8เงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะรวมทั้งเงินโครงการอาหารกลางวันด้วยนะครับส่วนการรับเงินนะครับการรับเงินเมื่อสถานศึกษารับเงินข้อสอบก็จะถามว่าเมื่อสถานศึกษาได้รับเงินแล้วต้องดำเนินการอย่างไรก็คือต้องออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะครับนี่ข้อสอบต้องออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งตามที่กระทรวงการคลังกำหนดส่วนการเก็บเงินหรือการเก็บรักษาเงินสดเงินฝากธนาคารตามอำนาจการเก็บรักษาเงินนะครับส่วนที่เกินวงเงินให้นำฝากส่วนราชการผู้เบิกอำนาจในการเก็บรักษาเงินดังนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนไม่เกินนักเรียนไม่เกิน120คนอันนี้สามารถสำรองจ่ายณโรงเรียนได้ไม่เกินวันละ 20,000 บาทฝากเงินธนาคารได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นนักเรียน120คนขึ้นไปอันนี้ก็สำรองจ่ายณโรงเรียนไม่เกิน 30,000 นะครับฝากวงเงินหรือฝากธนาคารไว้ไม่เกิน1ล้านนะครับทุกสิ้นปีการศึกษาสถานศึกษาจะต้องจัดทำรายงานการรับการจ่ายรายได้ศึกษา รายรับรายจ่ายรายได้ของสถานศึกษาเนี่ยเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือว่ากพฐนะครับทราบแต่จริงๆเราไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมครับเพราะว่าทางเขตจะเป็นคนดำเนินการนะแล้วเราก็ส่งข้อมูลไปยังเขตเขตก็รวบรวมนะฮะเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปนะครับอันนี้มาดูรายได้แผ่นดินนิดนึงครับรายได้แผ่นดินเงินรายได้แผ่นดินเมื่อกี้งบประมาณไปแล้วเนาะนอกงบประมาณไปแล้วต่อมาก็เงินรายได้แผ่นดินเงินรายได้แผ่นดินเนี่ยจะมีด้วยกัน2ประเภทก็คือ 1 เงินรายได้แผ่นดินของสถานศึกษาที่มีการจัดเก็บอย่างเช่นค่าขายของเบ็ดเตล็ดค่าขายของเก่าชำรุดที่เกิดจากเงินงบประมาณค่าขายแบบรูปรายการที่ได้จากเงินงบประมาณค่าธรรมเนียมเบ็ดเตล็ดนะครับค่าธรรมเนียมสอบแข่งขันลูกจ้างประจำเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนนะครับเงินอุดหนุนทั่วไปเหลือจ่ายเกิน2ปีงบประมาณนะครับก็จะกลับมาเป็นรายได้แผ่นดินนะครับของกระทรวงการคลัง 2 ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ของเงินอุดหนุนทั่วไปก็คือ 1 ดอกเบี้ยเงินโครงการอาหารกลางวัน 2 เป็นเงินรายได้แผ่นดินนะครับส่วนการนำส่งเงินรายได้แผ่นดินของสถานศึกษาต้องนำส่งอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับข้อสอบนะโดยด่วนทีนี้ส่งอย่างช้าภายในกี่วันพิจารณาจากนี้ถ้าเป็นวงเงินเกิน 10,000 บาทส่งอย่างช้าภายใน3วันหากเป็นสถานศึกษาประเภทที่1แต่ถ้าไม่ได้เป็นสถานศึกษาประเภทที่1วงเงินเกิน 10,000 จะต้องส่งอย่างช้าภายใน7วันในสถานศึกษาประเภทที่2อ้าวแล้วสถานศึกษาประเภทที่1กับประเภทที่2ต่างกันอย่างไรสถานศึกษาที่ประเภทที่1จะต้องมีนักเรียนเนี่ย500คนขึ้นไปแล้วจะต้องผ่านการประเมินสมศเนี่ยจะต้องประเมินผ่านสมศเนี่ยดีเยี่ยมถึงจะเรียกว่าสถานศึกษาประเภทที่1ถ้านอกนั้นจะเป็นสถานศึกษาประเภทที่2สถานศึกษาประเภทที่1ถ้าวงเงินเกิน 10,000 ก็ส่งอย่างช้าภายใน3วันแต่ถ้าสถานศึกษาประเภทที่2ก็คือวงเงินเกิน 10,000 ส่งอย่างช้าไม่เกิน7วันนะครับโอเค